สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้แอดก็จะมาต่อไคตะฮัตสึโคอิ อี พี ที่สี่ถึง อี พี ที่หก ให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะ หลังจากคลิปที่แล้วนะคะ อาโอกิซึ่งเป็นนายเอกของเรื่องสารภาพความจริงกับอิดะพระเอกของเรื่องไปว่า จริงๆแล้วเรื่องยางลบก้อนนั้นมันเป็นเรื่องเข้าใจผิด ก็ทำให้อาโอกิอะค่ะเศร้าใจเป็นอย่างมาก อัคคุงก็เลยให้กำลังใจกับเขาทำให้อาโอกิตั้งใจใหม่ว่าเขาจะสารภาพรักกับอิดะตอนที่พวกเขาไปเข้าค่ายพักแรมกัน โดยมีอัคคุงและฮาชิโมโตะซังคอยช่วยเหลืออยู่ห่างๆ ในระหว่างที่ทุกคนกำลังทำกิจกรรมเข้าค่ายพักแรมกันอยู่นั้น นายเอกก็ได้จับคู่กับฮาชิโมโตะซังเพื่อหาวัตถุดิบมาทำอาหารเย็นกันในป่า ส่วนทางด้านพระเอกนั้นได้จับคู่กับอัคคุงทำให้พวกเขาทั้งสองคนได้เนื้อมาเป็นวัตถุดิบในการทำอาหารเย็น พวกเขาจึงแบ่งอาหารให้กับนายเอกและฮาชิโมโตะซังที่ทั้งคู่ไม่มีใครอ่านแผนที่เป็นเลย ซึ่งพวกเขาหาได้แค่แครอทเป็นวัตถุดิบในการทำอาหารเย็นวันนั้น เมื่อนายเอกเห็นว่าพระเอกเอาอาหารเย็นมาให้ก็ทำให้เขาซึ้งใจเป็นอย่างมาก เขาจึงโผล่เข้าไปกอดพระเอก จนทำให้พระเอกตกใจมาก นายเอกก็เลยตัดสินใจว่าภารกิจต่อไปเขาจะตั้งใจหาวัตถุดิบให้ได้ เพราะเขาไม่อยากจะรบกวนพระเอกอีกต่อไป แต่กลายเป็นว่าวัตถุดิบที่เขาหามาได้ ในเย็นวันนั้นมีแค่หัวหอมเพียงหนึ่งหัวเท่านั้น เมื่อพระเอกเห็นแบบนั้น เขาจึงบอกกับทุกคนว่าให้ทุกคนนำวัตถุดิบที่แต่ละคนหามาได้มาทำอาหารร่วมกันจะดีกว่าไหม เพราะทุกคนในห้องมี skill การอ่านแผนที่ไม่เหมือนกัน ทำให้หาวัตถุดิบมาได้แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นครูฝึกค่ายพักแรมจะมาตัดสินคนโดยการจัด rank ไม่ได้ ซึ่งทุกคนในห้องก็เห็นด้วย และนั่นก็ยิ่งทำให้นายเอกยิ่งคลั่งรักพระเอกมากยิ่งขึ้น ในเวลาต่อมาครูฝึกและครูประจำชั้นก็ได้เฉลยว่าจริงๆแล้วภารกิจนี้พวกเขาอยากจะทดสอบความสามัคคีของทุกคนในห้องว่าพวกเขารักกันมากแค่ไหน ซึ่งเมื่อทุกคนผ่านภารกิจนี้ไปแล้ว พวกเขาก็ได้มอบของรางวัลเป็นเนื้อย่างให้ทุกคนในห้องได้ทานกันอย่างมีความสุข หลังจากปาร์ตี้ในคืนนั้นได้จบลง นายเอกก็ได้นัดพระเอกให้ออกมาเจอข้างนอก แล้วบอกกับเขาว่าเรื่องยางลบเป็นเรื่องเข้าใจผิดก็จริง แต่จริงๆแล้ว แล้วเขาก็หยุดไป ทำให้พระเอกที่รอฟังถึงกับงงว่านายเอกจะพูดอะไรกันแน่ นายเอกจึงเขินมากจนเขาสารภาพรักกับพระเอกไม่ได้ เขาจึงไปแอบอยู่หลังต้นไม้ แล้วหลับตาลงเพื่อที่จะสารภาพรักกับพระเอก ทางด้านพระเอกที่ยืนอยู่ไกลก็ไม่ได้ยินสิ่งที่นายเอกพูดกับเขา เขาจึงเดินเข้าไปใกล้ๆนายเอก ซึ่งเป็นจังหวะเดียวกันกับที่นายเอกสารภาพรักกับเขาพอดี เมื่อนายเอกเงยหน้าขึ้นมาแล้วเห็นใบหน้าของพระเอกอยู่ห่างกับเขาแค่หนึ่งคืบ ก็ทำให้นายเอกตกใจเอามากๆ จนทำให้เขาเผลอถอยหลังและตกลงไป พระเอกเห็นแบบนั้นจึงรีบเข้าไปรับร่างของนายเอกทันที ทำให้พระเอกถึงกับสลบไป เมื่อนายเอกตื่นขึ้นมาเขาก็ต้องตกใจมาก และคิดว่าพระเอกจากเขาไปแล้ว เขาจึงร้องไห้ออกมาอย่างหนัก จนกระทั่งพระเอกฟื้น นายเอกดีใจมากถึงกับหลุดปากออกมาว่า ฉันอยู่ไม่ได้แน่ถ้าไม่มีนายด้วยความไร้เดียงสาของพระเอกก็ถึงกับงงค่ะว่าความหมายของนายเอกมันคือยังไงกันแน่ นายเอกก็เลยบอกกับพระเอกว่า ขอโทษนะที่เอาแต่สร้างความลำบากให้กับนาย ทั้งๆที่ตอนแรกเรื่องยางลบนั่นเป็นเรื่องเข้าใจผิดแท้ๆ แต่เป็นเพราะความดีของนายทำให้ฉันรู้สึกชอบนายขึ้นมาจริงๆ มาจนถึงตอนนี้ ถ้านายจะปฏิเสธฉันก็พูดมาตรงๆได้เลยนะ เมื่อพระเอกได้ยินแบบนั้น เขาจึงยื่นมือของเขาไปลูบผมของนายเอกเบาๆ แล้วบอกกับเขาว่า ความรู้สึกจริงจังของนาย ฉันรับรู้มันได้เป็นอย่างดีเลยล่ะ แล้วเขาก็พูดต่ออีกว่า เราลองมาคบกันดูไหม เมื่อนายเอกได้ยินแบบนั้นถึงกับตะลึงในตัวของพระเอกเป็นอย่างมาก เพราะคนอย่างพระเอกที่ไม่รู้ประสีประสาเรื่องความรัก จู่ๆมาขอคบกับเขาเป็นแฟน นายเอกจึงรีบตรวจดูทันทีว่าศีรษะของพระเอกไม่ได้กระแทกพื้นใช่ไหม พระเอกจึงบอกว่าเขาไม่ได้เป็นอะไร และเขาคิดอย่างละเอียดถี่ถ้วนแล้ว ผลสรุปก็คือเขาเมินนายเอกไม่ได้เหตุผลแค่นี้เพียงพอที่จะทำให้นายเอกยอมคบกับเขาไหม ซึ่งเมื่อนายเอกได้ยินแบบนั้นเขาก็ตอบตกลงทันทีค่ะ หลังจากการเข้าค่ายพักแรมได้จบลง ทุกคนก็ได้กลับมาเรียนในห้องตามปกติ นายเอกจึงเล่าเรื่องทุกอย่างให้อาคุงฟัง เมื่ออาคุงรู้เรื่องของพวกเขาทั้งสองคนก็ดีใจกับนายเอกเอามากๆ แต่นายเอกก็ยังกังวลว่าพระเอกจะจริงจังกับเขาไหม เมื่ออาคุงเห็นแบบนั้นเขาจึงชวนนายเอกไปพิสูจน์ความจริงโดยการพาตัวนายเอกไปดูพระเอกซ้อมวอลเลย์บอล เมื่อไปถึงที่นั่น นายเอกก็ได้ยินพวกเพื่อนๆในทีมของพระเอกพูดกันว่ามีสาวสวยสุดฮอตคนหนึ่งจะมาเป็นโค้ชในทีมของเขา ซึ่งมีข่าวลือออกมาว่าการมาของเธอในครั้งนี้ เธอตั้งใจจะมอบของขวัญให้กับชายคนหนึ่งในทีมของพวกเขา ซึ่งคนที่น่าสงสัยมากที่สุดในทีมนั่นก็คืออิดะ หรือพระเอกของเรานั่นเองค่ะ ถึงแม้พระเอกจะได้ยินแบบนั้น แต่ใบหน้าของเขาก็ดูไม่ตื่นเต้นเลยแม้แต่น้อย แต่ตัดภาพมาที่นายเอกของเราที่ได้ยินพวกเพื่อนๆของพระเอกพูดแบบนั้น ก็สั่นเป็นเจ้าเข้าทรงกันเลยทีเดียวละค่ะ นายเอกกังวลใจและว้าวุ่นใจเป็นอย่างมาก ที่จู่ๆเขาจะมีคู่แข่งและศัตรูหัวใจเพิ่มมาโดยไม่ทันตั้งตัว อาคุงจึงแนะนำให้นายเอกส่งข้อความไปถามพระเอกตรงๆเลยว่าพระเอกคิดจริงจังกับเขาไหม นายเอกก็ลังเลอยู่นาน แต่สุดท้ายเขาก็ยอมตัดสินใจส่งข้อความไปถามกับพระเอกว่าที่พระเอกขอเขาคบกันเป็นแฟน จริงๆแล้วพระเอกจริงจังกับเขาไหม ซึ่งพระเอกของเราก็ตอบกลับมาเพียงแค่ว่าเดี๋ยวค่อยคุยเรื่องนี้กันทีหลัง เมื่อนายเอกเห็นแบบนั้นก็เข้าใจผิดคิดว่าพระเอกจะเลื่อนคำตอบให้กับเขา แล้วไปสนใจผู้จัดการทีมคนใหม่แทน เช้าวันต่อมานายเอกของเราก็รีบไปดูพระเอกที่สนามแข่งวอลเลย์บอลทันที จนเขาได้เห็นว่าผู้จัดการทีมคนใหม่เธอกำลังเล็งพระเอกอยู่แน่ๆ นายเอกแอบมองพระเอกอยู่นานจนสุดท้ายเขาก็โดนจับได้ พระเอกจึงถามกับนายเอกไปว่านายมาดูฉันแข่งวอลเลย์บอลงั้นเหรอนายเอกจึงรีบปฏิเสธแล้วตอบกลับพระเอกไปว่าเรื่องที่เขาส่งข้อความไปถามจริงๆแล้วพระเอกคิดยังไงหรอ พระเอกก็เลยตอบไปตรงๆว่าเขาก็ไม่รู้เหมือนกันทำให้นายเอกตกใจมาก เขาจึงถามต่อว่าแล้วทำไมถึงมาขอคบฉันเป็นแฟนล่ะ แต่ก่อนที่พระเอกจะได้ตอบอะไรผู้จัดการทีมของพระเอกก็เข้ามาหาเขาพร้อมกับทักทายและถามว่านายเอกเป็นใครหรอพระเอกก็เลยไม่รู้จะตอบว่ายังไงดี เมื่อนายเอกเห็นแบบนั้นเขาจึงรีบแนะนำตัวเองแล้วพูดเสียงแข็งไปทันทีว่าเขาเป็นเพื่อนร่วมชั้นของพระเอกเอง พระเอกจึงหันไปถามนายเอกทันทีว่านายโกรธงั้นหรอ นายเอกก็เลยตอบว่าไม่ เมื่อผู้จัดการทีมของพระเอกเห็นแบบนั้น เธอจึงยื่นถุงของขวัญให้กับพระเอกทำให้นายเอกเข้าใจผิด คิดว่าเธอแอบชอบพระเอกอยู่แน่ๆ นายเอกเสียใจมาก เขาจึงรีบกลับไปอย่างเงียบๆทันที ซึ่งตอนแรกพระเอกก็จะรีบตามไป แต่เขาติดการแข่งนัดอุ่นเครื่องซะก่อน หลังจากการแข่งขันได้จบลง พระเอกจึงรีบมองหานายเอกทันที แต่เขาก็มองไม่เห็นนายเอกซึ่งเป็นจังหวะเดียวกันกับที่ผู้จัดการทีมเข้ามาทักพระเอกและสารภาพรักกับเขา ซึ่งพระเอกก็ไม่ได้แสดงท่าทีตกใจเลยแม้แต่น้อย พระเอกจึงยื่นถุงของขวัญให้กับเธอแล้วบอกกับเธอว่าเขารู้ว่าเธอมีคนที่ชอบอยู่แล้ว แต่เธอโดนปฏิเสธมา เธอจึงเอาของขวัญนี้มาให้กับพระเอกแทน เมื่อถูกพระเอกจับได้ เธอจึงสารภาพกับพระเอกว่า จริงๆ แล้วคนที่เธอชอบก็คือครูประจำชั้นของพระเอกนั่นแหละค่ะ แต่ดูเหมือนว่าเขาคนนั้นจะไม่ได้ชอบเธอเลยแม้แต่น้อย เธอก็เลยตัดสินใจที่จะมองหาผู้ชายคนอื่น โดยเธอเห็นว่าพระเอกก็เหมือนกับผู้ชายคนที่เธอชอบ เธอจึงคิดว่า เธอจึงลองเปิดใจที่จะสารภาพรักกับพระเอกแทน แต่มาถึงตอนนี้เธอก็รู้แล้วว่าเธอไม่สามารถเลิกชอบคนที่เธอชอบได้ เมื่อพระเอกได้ยินแบบนั้น เขาก็ได้ให้กำลังใจกับเธอ เมื่อผู้จัดการทีมกลับไปแล้ว พระเอกก็แอบเห็นว่านายเอกกำลังแอบฟังทั้งคู่อยู่นานแล้ว เขาจึงเดินไปหานายเอกทันที จากนั้นทั้งสองคนก็ได้มาปรับความเข้าใจกัน พระเอกถามนายเอกว่านายโกรธฉันอยู่ใช่ไหม นายเอกก็รีบปฏิเสธทันที แล้วถามกับพระเอกไปว่าเขากับผู้จัดการทีมไปด้วยกันได้ดีใช่ไหม พระเอกก็เลยบอกว่าเธอมีคนที่ชอบอยู่แล้ว เมื่อกี้นายก็ได้ยินนี่ ซึ่งจริงๆ แล้วนายเอกอะค่ะที่แอบฟังอยู่ได้ยินหมดทุกอย่างค่ะ เพียงแต่เขาอยากได้ยินจากปากของพระเอกมากกว่า ว่าสรุปแล้วเขาแอบชอบผู้จัดการทีมไหม และเมื่อได้ยินพระเอกบอกกับเขาแบบนั้นทำให้นายเอกดีใจมาก แต่อีกใจหนึ่งเขาก็ยังกังวลใจว่าพระเอกจะคิดจริงจังกับเขาไหม พระเอกจึงบอกกับนายเอกว่า ตอนนี้เขาเริ่มเข้าใจขึ้นมาบ้างแล้วว่าการรู้สึกชอบมันเป็นยังไง ฉันว่าฉันชอบนายตรงที่นายใสซื่อดีนี่แหละ มันอาจจะเร็วเกินไปที่ฉันขอคบกับนาย แต่ฉันก็คิดว่าสักวันหนึ่งฉันกับนายจะไปถึงจุดๆนั้นได้ เมื่อนายเอกได้ยินความรู้สึกของพระเอกแบบนั้นก็ทำให้เขาดีใจและมีความสุขเอามากๆ และเขาเองก็ได้ให้คำสัญญากับพระเอกว่า พวกเขาจะให้เวลาเป็นตัวพิสูจน์ความรักของพวกเขาเอง เอาละค่ะ ในคลิปนี้แอดขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าแอดจะมาต่อให้ว่าสุดท้ายแล้วเรื่องราวความรักของพวกเขาทั้งสองคนจะจบแบบไหน และคู่รองอย่างอัคคุงและฮาชิโมโตะซังจะได้รักกันไหม เดี๋ยวคลิปหน้าแอดมาต่อให้นะคะ